เก่งกันนักนะ <laughs> ก็แค่เต้นเองอะ
ไอเอ็มอย่างเหงาเลยอยู่ในรถ <laughs> ไม่ได้เปิด
เอ็มได้สักคิวยังอะเอ็มได้สักคิวยังอะวันนี้น้องเอ็มเราไม่สามารถพูดได้นะทุกคนครับเดี๋ยวแม่แม่น้องเขาตีเปี้ยเปี้ยเปี้ย เพราะว่าเขาแอบเล่นเขาแอบเล่นโทรศัพท์ตอนดึกเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องมีเรียนดำน้ำนะ
เรียนดำน้ำ
เรียนดำน้ำเหรอ
ตอนนี้นะครับเราก็ทำไปหลายอาณาจักรแล้วนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเวด้าหรือว่าเผ่าปีศาจหรือว่าเผ่าอาฟาตาเผ่าพืชเผ่าสายเขียวนะครับบัดนี้นะฮะเราจะมาทำอาณาจักรนอร์แมนนะฮะหรือพูดง่ายๆก็จะเป็นอาณาจักรที่เกี่ยวกับมนุษย์นะครับผมก็เหล่าผู้บุกเบิก แป๊บแป๊บแป๊บทุกคนเมื่อกี้กำลังอินเลยเหล่าผู้บึกบึก เหล่าผู้บึกบึกคือผมพูดไม่ค่อยชัดอะทุกคนคำคำไหนที่ออกเสียงยากๆเนี่ยผมนี่ไปเลยนะเหล่าผู้บุกเบิกไร้ซึ่งความเกรงกลัวไม่ก้มหัวให้ใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือเทพทำทุกอย่างเพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติ ก็เผ่าโนแมนนะครับรู้อยู่แล้วว่าเป็นเผ่ามนุษย์นะครับทำทุกอย่างเพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้ก้าวข้ามเหล่าปีศาจและทวยเทพนะครับก็ในเผ่านี้จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับทุกคนกษัตริย์แห่งหน่วยทุยกษัตริย์แห่งหน่วยพูดซะเป็นแบบดาบพิฆาตอสูรเลยกษัตริย์แห่งเมืองนอร์แมนนะครับก็เป็นเทนวันนี้ผมเล่นเทนนะครับแล้วก็จะประกอบไปด้วยสมาชิกราชวงศ์แห่งเหล่าขุนนางราชองครักษ์และข้าราชการระดับสูงแรดและอลิสนะครับผมแล้วก็เหล่าชนชั้นสูงนะครับจากที่ทำการปกครองพื้นที่ต่างๆก็จะมีแอทิดฟลอเรนติโนโอมานะครับสภาเวทมนต์นะฮะนักเวทก็จะประกอบไปด้วยดีเรกนะครับผมแล้วก็เดซี่เซฟิร่าอ่ะพวกนี้มันคนหรือว่านักเวทกันแน่เนี่ยไปอยู่เผ่าเอลไหมแล้วก็สถาบันเวทมนต์นะครับอิชาเพนคิราสมาคมทหารรับจ้างก็จะเป็นบัตเตอร์ไฟไวโอเลตนักล่าปีศาจก็จะเป็นริกเตอร์แล้วก็เออร์เรอร์นะครับผมก็ลำดับตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้างในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเล่นเกมแล้วรู้สึกกระตุกหรือว่าอยากให้มือถือของตัวเองเนี่ยเล่นเกมแล้วลื่นไหลมากขึ้นนะครับวันนี้ผมมีแอปมานำเสนอแอปนี้มีชื่อว่า iClean นะครับผมรูปแบบแอปก็จะประมาณนี้ครับเวลาเราเข้าไปเนี่ยจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยทั้งล้างขยะสแกนไวรัสนะครับแล้วก็เร่งความเร็วความจำนะครับและมีอีกฟังก์ชันครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือฟังก์ชันแอปล็อกนะครับก็คือล็อกแอปที่เราต้องการความเป็นส่วนตัวเป็นแอป ไลน์ แอปอะไรก็ตามนะครับที่เราแบบรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเข้าไปอ่านหรือเข้าไปยุ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะล็อกได้แอปนี้นะครับผมจะสาธิตให้ดูนะเวลาใครรู้สึกว่าเล่นเกมแล้วมันทำไมมันกระตุกจังเลยพี่ค้างจังเลยครับลองมาล้างขยะดูนะครับสายสุดพอกดไปปั๊บเนี่ยนะครับทางแอปก็จะเริ่มให้ล้างขยะนะครับก็จะล้างปื๊บไปเรื่อยๆอะไรที่มันไม่จำเป็นกับเครื่องเราเนี่ยตัวแอปก็จะล้างทิ้งไปนะครับในส่วนของการสแกนไวรัสก็คือเวลาเราเข้าไปแอปไหนหรือว่าแอปแบบอยากจะดูโป๊โป๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรากลัวไวรัสก็สามารถใช้เจ้าแอปตัวเนี้ยในการสแกนหาไวรัสได้นะครับและสามารถเร่งความเร็วความจำให้กับแอปพลิเคชันทุกแอปในเครื่องได้อีกด้วยนะครับมันเป็นแอปที่สะดวกมากๆเลยแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนใช้แอปอย่าง เขาเรียกว่ามีประโยชน์แล้วใช่ไหมทางแอปก็ยังมีสิ่งที่แบบตอบแทนให้กับผู้ใช้ด้วยก็คือเนี่ยตอนนี้รู้สึกเขาจะแจก Google Pay ห้าร้อย อยู่นะครับโดยวิธีการเล่นเนี่ยก็คือเราต้องทำภารกิจนะครับเพื่อหาเจ้าแต้มตรงนี้นะครับมาสุ่มสุ่มให้ได้รูปช้างอะไรตรงนี้แหละนะครับก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Google Pay นะครับห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะก็สำหรับใครที่อยากโหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผมสามารถโหลดตามด้านล่างได้เลยหรือว่าจะ search เองใน Play Store ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า iClean นะครับก็จะเจอกับแอปนะครับอย่าลืมไปหาโหลดกันมาใช้นะครับโอเคครับทุกคนครับตัวที่เราหยิบมาเล่นก็ตามนี้เลยนะครับเป็นเผ่า Norman ทุกตัวเลยนะฮะก็จะมี Direct Train Foreign Violet แล้วก็ Kira Kira ไม่เข้าธีมว่ะโอ้โหไวโอก็ใส่
อ๋อ
พี่จะเอาเหรอพี่จะเอาเหรอ
skin มาต้องไม่ใส่ skin มาดิมันต้องเป็นมีความ original
แล้วไอ้ท็อปอ่ะ
ไอ้ท็อปก็เหมือนกันนะมาหนักสุดเลยนั่นนะฮาโลวีน
ก็ผมจะใส่พี่
โอเคครับทุกคนครับไปเดี๋ยวผมจะเป็นเขาเรียกว่าผมจะเป็นผู้นำของจักรวรรดิที่ดีแล้วกันที่
ไปฝั่งตรงข้าม carry เยอะไปเปล่าวะ
ฝั่งตรงข้าม carry กี่ตัว
<laughs>
carry สี่ตัวกะ mage หนึ่ง <laughs> ก็ได้อยู่นะแต่ว่าผมน่าจะโดนยิงยับอ่ะผมบอกเลยแบ็คพี่จะดันไปนะโอเคไหม
เพราะว่าผมผมยังไม่พร้อมพี่ผมยังไม่พร้อม
พร้อมแบ็คแบ็คต้องพร้อม
ต้องพร้อมมาล่ะ
แบ็คต้องพร้อมดีเรกดีเรกดันมาหน่อยสวย
โอ้โหมันฟิก้าให้กูทำไงอ่ะ
ได้เข้าได้เดี๋ยวใส่เลือดให้เข้าได้ใส่เลือดให้ใส่เลือดโอ้
ตายละตายละตายละเต้ตายละ
โจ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 
ผมมาแล้วครับ
อ่ากีฬามาแล้วกีฬามาแล้ว
ฟิกกูฟิกกูได้อย่างหน้าตาเฉยพวกเลว
ตุ้ม
เปี้ยง
ไวโอตรงนี้คีล่าไวโอ
เปียกก็เฮียแล้ว
มาน้ำเนี่ย
เปี้ยง
สวย
ได้นะพี่
อ้าตาย
ได้อะไร ก็ไปส่ง
มาว่ะมาว่ะดีเรกมาว่ะไวโอได้ไวโอได้
พร้อมบวกครับ
stun stun ยิงยิงเข้าไปคีล่า
เปี้ยง
สวยเอาว่ะเขากั้นให้เราว่ะเขากั้นให้เราว่ะเขากั้นให้เราว่ะ
ไม่ทันได้หายใจ
กั้นเอ้ยเขาตีป้อมแรงมากเลย ตาย
อะ
สมเพ
<laughs>
ช ไม่ดูสภาพตัวเองดันไหมเอาไหมเอาไหมดันนะ
ยันนะพี่ยันนะพี่ยันยันพี่พี่
เฮ้ ยเฮ้ยพี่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 
แปะ
พี่อ้าวผมจะตายพี่
ลาก่อนไอ้ท็อป
พี
โอ้ยรอดได้ไงวะ
่
ไปไปไปพี่โอ้โหพี่กัน damage ให้อยู่สวย
ทีหลังไม่ต้องนะ
ไอเอ็มอย่างเหงาเลยอยู่ในรถ
เอ็มได้สักคิวยังอ่ะเอ็มได้สักคิวยังอ่ะวันนี้น้องเอ็มเราไม่สามารถพูดได้นะทุกคนครับเดี๋ยวแม่แม่น้องเขาตีเปี้ยเปี้ยเปี้ย
ไม่ได้เปิด
เพราะว่าเขาแอบเล่นเขาแอบเล่นโทรศัพท์ตอนดึกเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องมีเรียนดำน้ำนะ
เรียนดำน้
เดี๋ยวน้ำน้ำเหรอ
ไม่แตกไม่กลับไม่แตกไม่กลับไม่แตกไม่กลับ
เอายกคนทำไมยกเว้นยกเว้นให้เม
ไม่แตกไม่กลับ
กูโดดอีกแก
แปะ อา
พี่ไปทำอะไรพุ่มล่างวะพี่พี่ไม่เห็นผมโดนหรอก
กากทั้งเผ่าเลย มามาเสริมมาดีเล็ก
ำดู จังหวะรับดูไปรับมันกลับดิไปรับมัน
ทับทับ
อุ้ยโอ้โหชีวิตแม่งหายไปเลย
โอ้ โอ้
ทับเอาเลนกลางอะไรทับ
โอ้ได้ไหมแวนอะได้ไหมคีล่าสวยไม่มีที่ยืนได้เทจริงๆกับ
พี่เดี๋ยวผมเก็บให้พี่ เฮ้ย มาดิ
carry สิ
บอกแล้วมันไม่มีที่
แรงมากๆหรือว่าเราไม่ถือวะกูว่ากู
มันไม่เกี่ยวไม่ถึง carry เยอะปกติ carry ก็ยิงแทงสบายอยู่แล้วไอ้สี่ตัวมึงคิดว่ามึงจะรอดอ่ะ
มึงดูถูกศักยภาพกูเกินไปว่ะเพื่อน มึงเห็นโล่ตรงมือซ้ายกูไหมไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยโล่แตกอะโดนดอกๆไวโอไวโอ
กู
เฮ้ย เอาเอาเอา
นี่ซาต้าสเต็กขาดสเต็กขาดซาต้าสเต็กขาดปัง
โอ้โหดีนะ
แวนแวนดันแวนไปแล้วดันแวนไปแล้ว
ตายพี่
ได้สตันแวนได้ดีเล็กเอาหน่อยถ้าไม่มีดีเล็กไม่มีย่า ดันออกช่วยแวน
พี่ปืนโดนปืนโดน
สตันโดนสตันโดนย้อนสวย
โดนที่ไหนแล้วเมื่อกี้
ดีเล็กมาดีเล็กดีเล็กเอาหน่อยสตันตูม ฟาดแปะขอเน้น
ยังไม่จบ
พี่พี่เลี้ยงยัน
ขอ ขอเน้นเน้นขอเน้นเน้นผมเริ่มที่จะแทงได้นะครับทุกคน
ยอนตัวเดียวไงเมื่อกี้ลอง
<laughs> ยอนยอนตัวเดียวยิงเลือดกูไหลแบบ
กดสิบ
ถ้าสมมติเทนห้าตัวเวสยอนห้าตัวใครชนะวะ
ตอบว่ายอน
ไม่น่าถามทุกคนเตรียมเข้านะมันไม่เห็นเราตอนนี้
ครับ
โอมจงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกูฮิล่าเข้า
มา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  ผมเปิดแล้วพี่พี่ตายพี่ช่วยผมด้วย
พี่สตันแวน แปะโอ
สวย้พี่ก็เจ็บ
ยเต้นยั่วก่อนอึบอึบอึบ
พี่เพื่อนตายแล้ว
ช่วยทีช่วยที
ใส่เลือดให้ใส่เลือดให้ใส่เลือดให้ไม่ตายไม่ตายกูใส่เลือดให้มึงไงเพื่อน
พี่
ห่วง
เก่งกันนักนะ <laughs> ก็แค่เต้นเองอะ
<laughs> หัวเราะชั่วร้าย
ดันมาดันมาดันมาเราจะไม่พิมพ์โต้ตอบนะเราแค่มันมีให้กดเราก็กดแค่นั้นแหละเราใช้ใช้มันให้คุ้มค่าเฉยๆครับทุกคนไม่มีเจตนาจะทำให้ฝั่งตรงข้ามหัวร้อนหรือเปล่า เอานะเอานะกูล้อมานะกูล้อมานะมามามา
มาเลย
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้แน่แน่
มาแล้วพี่ชายเดี๋ยวผมเอาปืนให้
ได้แน่แน่ตัวหนึ่งเออสวย เต้นนี้เออเต้น เออ มาละแทงมาละ
ขอปะทะพี่
ไปดิ
โดนแวนโดนแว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 นโดนตันแวนโดนตันเอาแวนก่อนเลยเอาแวนก่อนเลยเออแวนอ่ะ
ยันยันพี่ยัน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  พี่ปืนในพุ่มปืนในพุ่มพี่เออ
เร็วแรงนะเร็วแรงนะ
เออฟอร์เรนมา
โอ้ธนูมันปิวอยาอยาอยาพี่ขอพี่ขอชอบชอบ
กำลังเสริมพลังไปครับ
ชอบ
เปี้ยง
เข้าหน้าพี่
อุ้ยตายแทงตายทุกคน สีม่วงอะ
เออ
พี่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆกดใส่เลือดก็ไม่ทันจริงๆเมื่อกี้กดใส่เลือดก็ไม่ทัน กดใส่เกาะก็ไม่ทันเขาจากเราไปเร็วมากครับเมื่อกี้เขาอยู่ไหนกันหมดวะทำไมไม่เห็นในแมปเลย
แล้วเพื่อน
ไม่กล้าออกมั้ง
ถ้าจะอยู่ในบ้านเราก็ดันยากอยู่นะเพราะว่าเราเสียเปรียบอะ
โอ้ย
แต่ไม่มีทางที่เขาน่า
เราต้องเอาเราปล่อยสามทางไหมเพราะถ้าเกิดเขากันอย่างนี้เราต้องเอาได้แค่ทีละป้อมแล้วค่อยไปเอาป้อมใหญ่
carry มันกันป้อมแก่งอยู่แล้วดิ skill มันไกล
กูมีอันติกูมึงอย่าลืมดิ
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกกูพยายามดันแล้วกันโดนนิดเดียวเองก็
ยังไม่ได้กันกันไม่ทันไง <laughs> กันไม่ทันเนี่ย
back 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 อย่าแหลม back อย่าแหลมแรงมากเดี๋ยวให้พี่ชน skill ถอยเอา dark ก่อน
กันแล้ว
ถอยเอา dark ก่อน
เอากูกันแล้วดิกูกันแล้วเนี่ยกูกันแล้วดิกูกันแล้วดิยัดตุ้มยัดตุ้มแล้วจะตุ้ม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 ยอนตายไปแล้วเว้ยถ้าตีป้อมมัน
โอ้จะตายแล้ว
อ่า
แตกเว้ย
อ่า
เฮ้ยกูขอวีรบุรุษเลนบนคนดิ
เวลาบุรุษเลนบนเหรอเธอสี่ร้อยกูตีไม่แตกหรอก ดาบกูมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเนี่ยวีรบุรุษเลนบนครับเขามีชื่อว่าฟลอเรนติโนครับเขายืนพุ่มตรงนี้ประมาณสามวิแล้วเขาจะเดินไปต่อครับนี่เห็นไหม
โดนหลับให้ ร้อย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเขาล้ำว่ะเฮ้ยเขาล้ำว่ะเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ใช่แค่วีรบุรุษ <laughs> เขาโดนลุม
ไอ้ยัง
เขามันมีเกิดมันมีเกิดอะไรย่ารักไอ้
ฟอเรนทิมนี้ฟอเรนลูกพ่อ สวย พ่อภูมิใจในตัวลูกมาก
พ่อหัวแตกแล้วมันใครจากข้างหลังมันไม่ได้อะ
เอาไงไฟไหมไฟไหม
ป้อมแตกแล้วพี่ป้อมแตกแล้วเขาได้พี่
สวยแตกทุกเลน บีมบีมบีม
อืม ขึ้นเตาขึ้นเตาเจ็บกันไปแถบแถบ
แปะโอ้ยไม่ถึง
อ้า
ใส่เลือดไว้โอ้ใส่เลือดให้ไวโอไม่ทัน <laughs> กูกดใส่เลือดไอ้เล็กไม่ทันอีกแล้วอะรู้สึกผิดว่ะถอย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 มันเพิ่งเติมเลือดกันมาถอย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 
ปลิวเป็นสายลม
เฮ้ยมันน่าจะเคลียร์มันเอา dark แล้วว่ะมันเอา dark มาเพื่อน
รองทงรองเท้าอะไรไร้สาระ
คีล่าคีล่า ท็อปเข้าดีๆท็อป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 อย่าเหวอเข้าไปจังหวะมั่วๆนะตัวเองนี่ตัวแปรสำคัญเลย
ท็อปรีบถอยเลย เราต้องรับมันก่อนไหม
ไม่ต้องรับหรอกเดี๋ยวกลับมาใส่เลือดแล้วก็บวกเลยมามามาเราเดินในป่าเดินในป่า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 
มึงต้อง survey ก่อนดิไอ้เหี้ยกู survey กูไป
นี่เออเดี๋ยวกู survey ให้เออมานี่เรา
มึงดูมันเคลียร์ creep กันดิมึงดูมึงดู
เออเราซุ่มพุ่มเนี่ยให้มันเคลียร์ creep กันไปก่อเกิดกี่ตัวฝั่งมันหนึ่งสอง
มันปล่อย creep กลางว่ะเฮ้ยเราต้องเคลียร์มังกรเอ้าไอ้ตุ้มเตี้ยมตีมังกรก็ตายแล้วนี่
พอเรายืนหมู่เราโดนเฮ้ยไวโออยู่นู่นใครก็ได้นำทัพคนหนึ่งดิ
มังกรน้อย
พี่นำทัพโอ้โหผมเข้าไปผมตายดิ
พี่พี่ พี่ไม่รู้จะนำไม่นำทัพในที่นี้คือเราจะไปต่อกันยังไงดีมันอยู่แต่ในบ้านเนี่ย
ย่ามมึงเราออกกัน
ผมเอง
ใจเย็นไอ้แม็กใจเย็น
กายภาพล้วนไหม กันกายภาพล้วนไหมแบบไม่ต้องต้านเวทอะมึงกาด
อ๋อโอเคพี่
ทน carry ให้ได้ก็พอ
อ่ะมึงจะให้กูทำอย่างนั้นใช่ไหมแต่ถ้ากูโดนถ้ากูโดนเวทนี่กูไปแบบ คือจริงๆกันกันกายภาพอ่ะมันก็มี max เว้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่กัน
พี่บอกทอย
max อยู่งั้นพี่ออกนี้เด้งเลือดออกแล้วกันไม่ต้องเด้งนะเด้งก็ไม่ทัน ทอยไปแล้วกัน
ชาติไหนกูจะได้จบมึงดูยืนกันดิไอ้เหี้ย
เออ
กูแค่ซัดหนึ่งไปขู่นะเว้ยกูยังไม่ได้คล้ำเลยคลิปแม่งหายไปพร้อมกับ skill หนึ่งกูอะ
เราใจเย็นดักอ่ะเพราะยังไงเราก็ไม่ได้รอของอะไรแล้วเราเรารอแค่จังหวะ
มันก็ตันแล้วเหมือนกัน
dark รอบ dark รอบนี้เพื่อนรอบสุดท้ายละเราตีกันสามสี่ตัวยังไงก็ต้อง end แล้วไปทุกคน
สามเลนเนี่ย
เออสามเลนตามตามตามที่แบ็กบอกเลยเดี๋ยวชนะเตรียมเตรียมเอาโล่ไว้ให้กันให้หน่อยนะสัก
กูปล่อย ปล่อยแม่งไปพร้อม
step หนึ่ง
เราต้องรอให้คลิปมันประชิดป้อมอ่ะต้องมาแล้วต้องมาแบ็คแบ็คจะได้ยินฟรีตอนที่กลางโลก
ไม่เอาเอา
แบ็กมา
มาแล้วกำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่กลางโลกแล้วตีป้อมได้พี่
ฟอเรนมาเลยฟอเรน
เออกลางโลกตีป้อมได้
รีบเข้า กลางโลกเลยพี่ตีป้อม
คลิปเข้า โอ้ย
โอ้
แตกครับพี่แตกแล้ว
โลก
กูตายอีกแล้วอ่ะ
กูก็
โอ้
คือแบบ
ตาย
ได้เหรอ
คือภาพในหัวของเรานี่คือชนเผ่าโนแมนกำลังตีข้าศึกคือเราจะสั่งหาศัตรูให้สิ้นซากเปล่าเหี้ยเข้ามาเข้ามาตีบานแหลกเขาล้วนๆชนะไม่สมศักดิ์ศรีเลยครับทุกคนก็โอเคฮะสำหรับเผ่าโนแมนก็ทำให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ผมว่าไม่น่าจะเหลือเผ่าอะไรแล้วแหละเดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งผมจำได้ว่ามันเหลือเผ่าเดียวแต่แต่คือคือเผ่านั้นมันอยู่คนเดียว
สมาพันธ์นะยาก
นี่นะทุกคนนะครับตอนนี้เราทำเอ่อเดี๋ยวนะสมาพันธ์ยังไม่ทำเนาะเราทำเวด้าอาฟาตาแล้วก็อันนี้ไปแล้วลุกเฮมโนแมนนะครับโนแมนล่าสุดก็ที่ยังไม่ได้ทำก็จะมีอีกสองอาณาจักรนะฮะอาณาจักรอันนี้นะฮะซึ่งมันอยู่คนเดียวมันเหงาเกินก็ไม่รู้จะทำยังไงนะต้องโคนวอลเท่านั้นแหละอันนี้นะครับแล้วก็อีกอีกอาณาจักรหนึ่งจะเป็นคลิปต่อไปนะก็จะเป็นสหพันธ์นะฮะสหพันธ์เด็กซิ่งนะฮะก็จะรวมตัวซิ่งซิ่งทั้งนั้นเลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันและถ้าอยากให้ทำคลิปไหนก็เขียนคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคอสโมแบ็คคุงชนาแล้วก็เอ็มขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ